ที่ปรึกษาผมท่านสมศักดิ์พเนียงทองก็ได้เดินทางไปกับท่านการุณเรียงด้วยที่ที่จังหวัดน่าน
หรือพิมพ์อ่ะ
และที่สำคัญก็คือกรมจะต้อง
มาเลยโอเคเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา
ใส่ ตัวช่วยหรือเครื่องมือที่ดีให้กับเรือต่อ อันนั้นก็จะเป็นการขนส่ง ขนส่งผู้ป่วยในภาวะฉุกเฉินได้ให้ศักยภาพของน้องๆของเจ้าหน้าที่ที่ประจำ
ขอเสียงปรบมือค่ะ
สอง สุขศาลาพระราชทาน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปี สาม สุขศาลาพระราชทานศูนย์เรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน สี่ สุขศาลาพระราชทาน ห้า สุขศาลาพระราชทานโรงเรียนตำรวจ หก สุขศาลาพระราชทาน โรง แปด
ที่สำคัญของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการออกหน่วยนะครับออกหน่วยหรือว่าลงพื้นที่นะครับเพราะว่าราชทานซึ่งแต่ละหน่วยงานก็จะให้ความร่วมมือจะลงด้วยกันนะครับแล้วก็แต่ที่สำคัญคือเราลงกันเองอาจจะใช้
สูงมาก นะครับก็เลยได้ทำโครงการนี้นะครับที่หลวงพ่อไป แล้วเมื่อปีหกสามท่านเสด็จ ครับ เสด็จขึ้นไปพระราชทานเงินกับโรงเรียน หกหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบห้าบาทครับ ผมท่านพระราชทานก็ หมู่บ้านปริมาณทั้งหมดเจ็ดหมู่บ้านครับตรงนี้ได้รับโปรตีนเพียงพอครับกับรองกับการตำรวจเป็นชายแดนที่สามสิบครับรองและก็ ครับรองผู้กำกับที่ให้การสนับ
หม่อมราชวงศ์ศิระ จันทรเศรษฐ์ครับ
ค่ะ อัญชลี ฤทธิ
แล้วเขา แล้วเขาอยู่ เราอยู่ที่นั่นเลยใช่ไหม หมายหมายถึงว่าเราเกิดที่นั่นเหรอ พอกินน้ำแข็งขึ้นเกิด ก็เกิดทาง แถวแม่ละมาดอยู่นั่นแหละ
สาธิตนะคะว่าเมื่อมีคนไข้มาที่สุขศาลาเนี่ยทางสุขศาลาจะดูแลปฐมพยาบาลอย่างไร สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะโทรจากสุขศาลาพระราชทานบ้านละโอนะคะขอคำปรึกษาหน่อยค่ะ ค่ะมีผู้ป่วยอายุสามสิบแปด มีอาการคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วยแล้วก็มีไข้สามสิบมีไข้ต่ำๆสามสิบเจ็ดจุดแปดค่ะ
ศรีสาครค่ะ จังหวัดนราธิวาสนะคะ
ไม่ ไม่ค่ะ ก็ตอนที่มาลงสุขศาลาค่ะประมาณสี่ชั่วโมงก่อนจะมานี้ค่ะ
อ่าโอเค ไส้ติ่งอักเสบเฉียบพลันนะคะ
ค่ะและควรดำเนินการอย่างไรต่อคะ
ดูแลผู้ป่วยเรื่อง อาร์ ดี ซี ดี เนี่ยเพราะว่าเวลาที่เราทำงานเนี่ยเป็นเรื่องของ snapshot ที่เราวัดในต่างๆแต่อันนี้เราดูประวัติต่อยอดเรื่องของการที่เราเคยใช้ภาพส่งระบบไลน์ เพราะว่ามันจะมีการทำงานซ้ำซ้อนคือเราต้องมานั่ง แต่อันนี้พอส่งอัตโนมัติปุ๊บตรงนี้แปลผล สามารถที่จะ คุยได้ ก็คือ ดูไวท์ไวท์ไซน์